Terima kasih telah menonton! นำไปทำอะไรได้บัางคะขยะเปียกนองไปเป็นปุ๋ย่ปุ๋ยหมักได้ใช่ไหมคะย่อยสลายไปตามการเวลาใช้เวลาย่อยง่ายย่อยสลายง่ายนะคะต่อไปสังขยะสีเหลือคือขยะคิ้งในถังขยะสีเหลืออ่าเป็นต้นนะคะทิ้งในถังขยะสีเหลือ เขาเรียกว่าขยะโอเคทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งทังขยะสีเงินคือทังขยะสีเขียวขยิสีเหลืองขยะสีบขยะขยะเิขยิบยะบเยื่อขยะดิบะยะ วัตถระทานพดีพวกเรานักเรียนโรงเรียนวัตถุระทานี้ขอสัญญาว่าขอสัญญาว่าพวกเราพวกเราจะลดละเลิกจะลดละเลิกการใช้พลาสติกในโรงเรียนการใช้พลาสติกในโรงเรียนเพื่อโรงเรียนของเรามีความสวยงามเพื่อ